สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนวัตกรรมสุดล้ำและการอัปเดตท,ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกแห่งอนาคตโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางการทหารที่มีผลกระทบทั้งในด้านความมั่นคงและความก้าวหน้าของประเทศวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้ได้ถูกเผยโฉมออกมาแล้วในประเทศไทย อนาคตของสนามรบมาถึงแล้วกับไฮบริดไฟ i n g แท n งหรือรถถังบินได้ที่ผสมผสานพลังทำลายล้างของรถถังเข้ากับความคล่องตัวในการบินกลายเป็นนวัตรกรรมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในวงการป้องกันประเทศไฮบริดไฟ i ิ g แท n งของไทยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหลักที่รถถังทั่ทวไปต้องเผชิญนั่นคือข้อจำกัดในการเคลื่อนที่รถถังมีกราะหนาและอาวุธทรงพลัง แต่เมื่อเจอภูมิประเทศที่ซับซ้อนเช่นป่าเขาพื้นที่ชุ่มน้ําหรือแม้แต่เขตเมืองที่แออัดการเคลื่อนย้ายกลายเป็นเรื่องยากแต่ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีการบินเข้ามาทําให้รถถังรุ่นใหม่นี้สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ทันทีข้ามอุปสรรคทางธรรมชาติได้อย่างง่ายดายและเข้าถึงเป้าหมายได้รวดเร็วกว่าว่าที่เคยในด้านการออกแบบไฮบริดไรอิงแทงมีโครงสร้างหลักที่คล้ายกับรถถังสมัยใหม่ รถที่ใช้วัสดุผสมคอมโพสิตและโลหะเบาพิเศษที่สามารถต้านทานแรงระเบิดและกระสุนเจาะกรอดได้แต่ในขณะเดียวกันน้ำหนักก็ถูกปรับให้เบาลงเพียงพอที่จะรองรับการติดตั้งระบบขับเคลื่อนทางอากาศจุดเด่นคือใบพัดขนาดใหญ่ที่สามารถพับเก็บได้เมื่อต้องการใช้งานในรูปแบบรถถังบนพื้นดินแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องการบินใบพัดเหล่านี้จะกางออกและทำงานร่วมกับระบบเจ็ตขับดันด้านหลังทำให้ตัวรถถังสามารถทะยานขึ้นในแนวตั้งได้ทันทีคล้ายเฮลิคอปเตอร์ผสมกับเครื่องบินรบ ระบบอาวุธของไฮบริดไฟ่ิงแทงยังคงความโหดไม่แพ้รถถังแบบดั้งเดิมปืนใหญ่ขนาด120มลิเมตรยังคงถูกติดตั้งเป็นอาวุธหลักมีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูงทําให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขนามรนอกจากนี้ยังมีระบบมิสไซล์ติดตั้งด้านข้างที่สามารถยิงออกได้ทั้งจากนและกลางอากาศ เร่ความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูทั้งบนบินและในอากาศการผสมผสานนี้ทำให้ไฮเริดฟลอินแทงไม่ได้เป็นเพียงรถถังธรรมดาแต่กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่ครอบคลุมทุกมิติขององค์การรบในด้านสมรรถนะการบินไฮบริดฟลายอินแทงสามารถบินได้สูงสุดประมาณ3,000เมตรความเร็วในการบินอยู่ที่ราว400กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเดินทางได้ไกลถึง800กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งความสามารถนี้ทำให้มันสามารถเข้าถึงสมรระพิได้อย่างรวดเร็ว และยีกเรื่องการขึ้นกับจมีจากภาคบนดินได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะที่บนพื้นดินยังคงร,รักษาความเร็วเฉลี่ยเพินมการสูลเป็นปมมีว่าขั้วโมงซึ่งถือว่ารวดเร็วมากเมื่อเทียบกับรถถังทั่วไปเทคโนโลยีที่สำคัญอีกอย่างคือระบบ AI ที่ถูกบรรจุไว้ในในเครื่อคหมายแทนระบบปัญญาประดุจช่วยให้ผู้ควบคุสามาสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกเส้นทางการบินการวิเคราะห์ภัยคุกคามหรือการคำนวณวิถีกระสุนระบบยังสามารถทำงานในโหมดกึ่งอัตโนมัติได้ ทำให้แม้มีพลประจำรถจำนวนน้อย<ๆ>ก็ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้เต็มประสิทธิภาพเรื่องความปลอดภัยก็ถูกให้ความสำคัญไม่แพ้กันไฮบริดฟลายอิงแทงติดตั้งระบบป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์แบบสติลทำให้การเคลื่อนที่ในสนามรบเป็นไปอย่างลับที่สุดนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองเช่นแผงปล่อยควันพรางตาระบบยิงสกัดมิสไซล์และระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำลายสัญญาณน,นำวิถีของศัตรูได้เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงไฮบริดฟ l y i อิงแทงสามารถ,ถถูกนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงรุกที่ต้องการความรวดเร็วการป้องกันพื้นที่สําคัญการช่วยเหลือในภารกิจส่งกําลังบารุงในพื้นที่ธุรกันดารหรือแม้แต่ภารกิจด้านมนุษยธรรมเช่นการลำเลียงสิ่งของและผู้ประสบภัยจากพื้นที่ที่เข้าถึงยากในอนาคตไฮบริดไฟอิงแท้งอาจไม่ได้จำกัดอย่แค่การการบแต่ยังสามารถตอรับใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินของประเทศได้อีกด้วยการพัฒนาไฮบริดไฟอิงแท้งของไทยถือ ที่สําคัญมากเพราะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถด้านวิศวกรรมและนวัตรกรรมของชาติไม่เพียงแค่การนําเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศแต่ยังเป็นการคิดคน้นและปรับใช้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและความต้องการจริงในประเทศซึ่งถ้าประสบความสําเร็จจะทาให้ไทยกลายปเป็นหน่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศในภูมิภาคอย่างไรก็าตามยังมีคำถาม,มาต่างๆมามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณในการผลิตและบำรุงรักษา ความคุ้มค่าในการใช้งานจริงรวมถึงมาตรการด้านกฎหมายและจริยธรรมการใช้ขาวอินที่สุดเราแต่สิ่งที่แน่นอนคือไฮบริดไฟลิ่งแทงได้เปิดประตูบานใหม่ให้กับการคิดค้นและการพัฒนาในอนาคตของวงการทหารหากมองในภาพรวมไฮบริดไฟลิ่งแทงคือสัญลักษณ์ของวงการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามและการป้องกันประเทศมันคือการรวมจุดแข็งของยานเกราะหนักเข้ากับความคล่องตัวของอากาศยานทำให้ศักยภาพในการต่อสู้และการป้องกันพุ่งขึ้นไปอีกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบปัจจุบันหรืออนาคตที่ไม่แน่นอนนี่คือภาพรวมรายละเอียดและคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจของไฮบริดฟ l y i อิ t งแทรถถังบินได้ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆและการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับนวัตรกรรมที่จะเปลี่ยนโลกของเราขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป